เล่นทำเรียน หัวใหม่ดิ
เที่ยงแล้วนะคะ พี่ไม้เพิ่งจะไปหยอดน้ำกรดนะคะกำลังจะไปหยอดน้ำกรดเพราะว่าแม่เก็บกวาดบ้านนะคะ ก็เลยมาช้าหน่อยไปลูกไป ไปกันเลย
ทำไมมันเป็นอย่างนั้น พ่อสอน
พ่อซ้อน พี่ไม้จะไปหยอดน้ำกรดนะคะ แต่มีจอมกวนมาด้วย จอมกวนเหมือนก้อนเมฆนะคะ ไปไปหยอดน้ำกรดกันค่ะ
ไปเลย
ไปหยอดน้ำ ไปไปกันเลยจุ๊ๆ วันนี้ทำงานในร่มจะหยอดน้ำกรด เสร็จแล้วเราจะไปปลูกหญ้าให้น้องควายกันต่อ เหนียวตุ้ยๆแล้วค่ะ น้องพี่น้องย่างเดือนกุมภาเด้อนี่ โอ้ ต้นนี้คือมันเถอะนอนได้สามถ้วยเลยอย่างแปดเมตรพี่น้องพอได้รุ่นพอได้รุ่นไปต่อไปต่อ
Wow.
หยอดน้ำกรดเสร็จแล้วนะจ๊ะ วันนี้สามคนพ่อแม่ลูกโอ้ยร้อนมากเลย ไปลูก เสร็จแล้วไปกัน กลับเถียงกัน